Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ทนายอนันต์ชัย หอบหลักฐานเจ็ดแฟ้ม เพิกถอนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ของนายศรีสุวรรณจรรยา วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอนันต์ชัย ไชยเดช ทนายความเข้ายื่นเอกสารร้องเรียนที่กระทรวงมหาดไทย ถึงนายธนาคม จงจิระ อธิบดีกรมการปกครอง ที่กรมการปกครอง เพื่อเพิกถอนสมาคม องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ของนายศรีสุวรรณจรรยา อุปนายก และเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ออกจากทะเบียนสมาคม โดยมีนายณัชวันเตชะเสน ผอ.สำนักการสอบสวนและนิติการที่เป็นตัวแทนรับเรื่อง นายอนันต์ชัยกล่าวว่าสมาคมนี้ร้องเรียนไปเรื่อย อย่างกรณีของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ถูกร้องเรียนตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าไปทำงาน และยังดูหมิ่นประชาชนที่เลือกตั้งเข้ามา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น คน ว่าเป็นไส้เดือนกิ้งกือนายอนันต์ชัยกล่าวต่อว่าตนใช้เวลารวบรวมข้อมูล แปด เดือน หอบเอกสารการร้องเรียนของนายศรีสุวรรณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันจำนวน เจ็ด แฟ้ม สามร้อยห้าสิบสอง เรื่อง แต่ตัดเรื่องที่เกี่ยวกับคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ออก ทั้งนี้การกระทำของนายศรีสุวรรณผิดประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คือการแสวงหาผลประโยชน์จากการค้าความ และการร้องเรียนผิดวัตถุประสงค์ของสมาคมที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ ตนให้เวลาอธิบดีกรมการปกครอง สามสิบ วัน หากไม่เพิกถอนจะยื่นหนังสือกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทในฐานะประธานคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรให้เรียกเอกสารทุกหน่วยงานที่เกี่ยวกับสมาคมนี้ จากนี้จะไปยื่นไปถึงกรมสรรพากรให้ตรวจสอบสมาคมว่ามีการจัดทำบัญชีงบดุลหรือไม่อย่างไร ตนคือของจริง ไม่สีซัว ไม่หิวแสง ไม่ใช่อาศัยจังหวะของนายชัชชาติมาร้องเรียน วันนี้มาขออธิบดีกรมการปกครองช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน นำสมาคมนี้ออกไปเสียที อย่าให้มาทำแบบนี้กับประชาชนอีก ผมก็อยากให้นายศรีสุวรรณฟ้องผมกลับจะได้รู้ดำรู้แดงกันไป อยากถามว่าสมาคมมีการจัดประชุมคณะกรรมการสามัญประจำปีหรือไม่ มีการเปลี่ยนแปลงนายกสมาคมหรือไม่ มีการส่งบัญชีงบดุลให้กับกรมสรรพากรหรือไม่ การทำหนังสือร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆ เคยประชุมให้คณะกรรมการรับทราบหรือไม่ ดังนั้นก่อนที่จะตรวจสอบคนอื่น เคยตรวจสอบสมาคมตนเองว่าขาวสะอาดหรือไม่ แค่นี้ยังไม่ขาวสะอาด แล้วจะไปตรวจสอบคนอื่นได้อย่างไร นายอนันต์ชัยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ